สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยกสิพามาขัวบักพริกกับหอมแดงยำเล่นด้วยค่ะเด้อคลายเครียดเนาะค่ะเนาะ เห็ดป่นเห็ดไข่ค่ะคลิปถือกระซ้อนนี่ หามาแล้วก็เฮ็ดกิน นี่เห็ดไข่ที่อุไว้กับเห็ดละโงกดอกบานเนาะดอกงามๆก็ขายพอได้ค่าน้ำมันรถอยู่ค่ะพี่น้อง ดอกงามๆก็คัดอันดอกห่างๆก็เอาไว้กินเจ้าของเอาไว้ป่น
ค่าน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์
แม่นค่ะน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์นั่นแหละพอได้ตำป่นอันนี้จงไว้เหลือพอได้ตำป่นอุแล้วซะเจอว่าอุแบบนี้มันก็หอมอีกแบบหนึ่งมันสิเหลือรสหวานอยู่นำน้ำเห็ดไหมค่ะพี่น้องมันก็บ่ต้องใช้เวลาหลายคือว่าคันไปปิ้งมันก็ใช้เวลาหลาย คันสาวเจ้ยเว้าเล่นหลายก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อไปเบิ่งตำป่นบัดนี้ ตำป่นตำป่น พริกขั่วตำลงไป
มาหยังเนาะ
พริกขั่วหอมขั่ว รับตาเด้อค่ะพี่น้อง พริกผงใส่ตา ใส่ปลาทูหนึ่งลงไปหนึ่งตัว ตำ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  ให้มันนัวๆ เอาตำปลาทูแล้วเราก็ใส่เห็ดลงไป
ตามด้วยพระเอกของงาน สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม
เห็ดออกเห็ด
เข้าสู่ในช่วงน้ำลายไหลครับ
ไหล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 
อุ้ยอยู่
คุณแม่ก็นั่งตกยุงอยู่แปะแปะแปะอยู่ข้างๆเจโอ
กองเชียร์
มานั่งมันก็เฮ็ดกินสิ
เออ
มามือได้ก็พอ
ได้ก็พอก็มาเล่นอยู่เฮือนไก่เนาะ
แนะนำเด้อพี่น้องถ้าใส่เห็ดแล้วเห็ดอ๋อเด้อ อย่าตำแรง
ไอ้ยั่ว
โป่งเข้าตาแม่นแม่นนี่หลังหน่วยตา
โอ้ย ยายจวบนะเราตำกินประจำเราหู
นะ
จ้า เราอ๋อเรามักแต่อ๋อ
ก็แล้วแต่ผู้มัก
ยายมักแต่อ๋อได้เจอแล้ววะเราโทรมา
อ๋อมันฉ่ำ
แม่นมันฉ่ำ
เฮ็ดจังซี่มันก็ไป
แต่ว่าถ้าย่างนะ
นิ่มไปอันเฮ็ดไว้มันมุน
ครับถ้าย่างนะมันความหอมมันสิหลายกว่า
แม่น ความหอมสิหลายมันก็แห้งเหมาะกับการกินคุยกับข้าวเหนียวจังซี่
แม่นแต่ว่ามันสิออกแห้ง แม่นข้าวเหนียว
เอ้า แม่น อ่ะปรุงรส
เอา
เป็นคนละอย่าง
ห้วยเลยครับห้วยห้วยโอ้ซี่
เดี๋ยวเอาน้ำอันนี้ใส่
นะ
นี่ใส่น้ำปลาร้ายกครกเด้อค่ะ
ยกครกเหมือนเดิมครับ
แซ่บ บ่ต้องใส่ปลาทูเค็มแล้วบางเทื่อปลาทูเค็มก็ มันก็เค็มโพดนะน้ำคันใส่บ่เบิดมันก็เสียดาย
แม่น
ใส่น้ำปลาร้าพอดีพอดี ย่านแต่บ่เห็น ตอนใส่ถ้วยนะกำมือละตะด้อย อุ้ยคือ เคยเบาหวานมีบ่
น่ะ บ่ขับเนาะ
ปรุงอาหาร
<laughs>
ให้ยายโอ๊ตหนึ่งกระสอบให้เจ้าสามถุงปุ๋ย เรียบร้อยทั้งผักทั้งหญ้าล้างแล้วเรียบร้อยคือว่าล้างมือกินได้เลยเขากระแตงไว้แล้ว อุ้ยดม
ด่างแม่มือบ่เบิ่ง
แอะ บ่ดมเด้อ มือเหม็นแต่ขี้หมูเมื่อวานนี่คนไปดม ว่าใส่เสื้อหมู่บ้านต้องเปลี่ยนแล้วนี่ จ้าเอ๋ <laughs> สวัสดีค่ะ
ยายแอง
พี่น้อง มา นี่พร้อมแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีอยังเป็นทางการครับผมมาพี่น้อง
ปน กำลังเปิ
เขาอยู่ในช่วงน้ำลายไหลครับ
ดปุ๊บ ที่เขาก็ยังเต้นนะที่เขาก็ปนปน
<laughs> ครับป่นเห็ดใส่เนื้อครับยายแอง
ผักกาดจอก มะเขือ
เขาห่อนๆเด้ออีปอ
กระแบงไอ้ตะโดยต้นหอม แล้วก็ ผักหนอก พี่น้อง มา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 
มา
หิวเหี่ย
หลายๆท่านถามว่า
กินข้าว
เนี่ย
กินข้าวแต่เว้นสิได้นอนแต่เว้นบ่นี่
เอาเธอบอกก่อน
กินข้าวแต่เว้นสิได้นอนแต่เว้นบ่ก็บ่แต่เว้นได้นี่ อ้าว
บอกแล้วยัง
แล้วแหละ
หลายๆท่านถามว่าเป็นหยังนั่งกินข้าวผมคือมักทาแป้ง
ฮ้อน
มันก็มีคลิปกินข้าวนี่แหละที่ได้เห็นหน้าผมพี่น้อง
แล้วก็
ปิดบังความผู้ให้ครับ
ตากแดดหน้าดำหน้าแดง
แม่น ทาแป้งเย็น มันเย็นสบายดี
เขาบ่ให้ทาน้ำหนามันกัด
นะ
แป้งเย็น
มันกัดนะ จะว่าเป็นวอติ
มันเห็นหน้า ด้าน
นะ นะ
มามามาแซ่บแซ่บ
มามามาครับพี่น้องมา
คุณป้าคุณยาย
ป่นเห็ดไข่ครับ
คุณพี่คุณเพื่อน
กะเพรา
หลายๆ แล้วก็ข้าวลูกชิ้น น้ำของแห้ง แบบ
เขาต้องกินแบบนี้
แบ่งให้ยายอุกับตะดุด
ยายหมิวกินข้าวแลงแล้ว เลิกๆกินแล้ว
อยากกินบ่กินแล้วแล้วก็อันนี้ จักป่นจักหยังแหล้วเมื่อกี้โทรคุยกันอยู่คือเก่า ไปทางไหนเดี๋ยวก่อนกินข้าวก่อนก็เลยว่า มันคือแล้ว
ก็จะว่ากันทุกเสาร์ทุกแลง มามาพี่น้องมา
แซ่บแห้ง กินแล้วก็ไป เอาปากไปใส่หูดัง บาวิน ไปเจอได้แล้วไปไงนะ เงียบเงียบปิด
สะด้วย มาได้กินข้าวครับ ไม่มีเสียงสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
เรากำลังกินคือกัน ใส่บาเบอร์ค่ะพี่น้อง
อืม
คุณอ่าง ไปซื้อกระสอนทั้งแรงนั่นนะ
อื ม น้ำผักย่อย
นะ ไม่ไหล ก็เลยกินปูนกินผักเลย
อืม ตามจริงตรงนี้ลวกข่าอ่อน ต้มข่าอ่อนไหม เนาะครับดอกกระเจียวจังซี่นะ
แนวไรลุ่มเนาะ
อืม
แต่แห้ง คนนี้ใคร ไปเฮ็ด เฮ็ดปวกเฮ็ดละโงก รู้สึกดอกห่างๆแบบ
ตามจริงดอกห้างแล้วมันหอม โอ้ย กินเหมือนเขาเอิ้นหยังก็ คลิกเกอร์บ่ แครกเกอร์แครกเกอร์เออแม่น แครกเกอร์ อันนี้บ่แม่นทูน่ามันนี่พี่น้อง
เครือก็อ่อน
อือหือ
นี่แหละ เหล้าข้าวเจ้า ใส่ซ้อน
อืม
สดปน เราหามาก็ได้เฮ็ดกินจังซี่ว่าอยากกินแกงก็ได้กินอยากกินป่นก็ได้กิน ทำไง
เห็นบ่ โอ้ยแซ่บ อืม ยำคำใดก็แซ่บยำนั้นคำนั้นแหม
กินเป็นบ่ ต้นหอม
กินเป็นใส่ลาบใส่ก้อยก็ใส่อยู่
อ่ะ
ครับ
แจ่วเป็นบ่
ส้มผักหอมมันแซ่บ
แซ่บแฮง
แต่ว่ากินเป็นต้นแบบนี้ผมว่า มันหืนน่ะนะเลยบ่ถนัดกินปานใดส่วนตัว
ฝ่ายไปเตะบอลของท่านมา
ซ้อมบอล
คือว่ายังไปเล่นอยู่
ประมาณทุ่มหนึ่งมั้ง
เบิ่ง อ่อนๆเลย
พากันจอง
เก็บมาแต่ สระสนม บ่เชื่อถามอ้ายคำลวงก็ได้มันเด้ออ้ายคำลวง
บ่เห็นเราได้มื้อนี้
เห็น
น่ะผมคือบ่เห็นเรา เราบ่ได้นั่งโต๊ะอันฉีดแอลกอฮอล์แหม
เรายืนอยู่ข้างรถป้าแดก
น่ะ มาเลยอ้าย มาเด้อแม่ค้าขายอันนี้ยังก่อน
ปลาส้ม กับ
แม่ค้าขายปลาส้ม
แล้วก็ขาย
เพิ่นขายยังก่อนอันกลมๆนะ
ของอาหารทะเล
โทริยากิบ่ แล้วก็อาหารทะเล ผู้หลายท่านครับ
ทุกคน
สุขุสุคนเลย
พี่น้อง
พี่ต่อยด้วย
ที่อยู่กรุงเทพ
คุณแม่ด้วยโอ้หลายครับมาสุขุสุคนเลยครับ
สารคามน้ำเด้อสารคามบอกแน่บ่ทันได้กินเห็ดอยู่
เออสัตว์ <laughs> มาเอาพี่น้องอยู่บ่ไกลกันครับ
ก็ร้อยๆแซ่ฟิตไปอยู่ คันแม่น สิมากิน แม่นมาหาเป็นของฝาก
น้ำ
แซ่ฟิตไปอยู่ถุงเดียว
ผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อน
แต่ว่าเพื่อนนี่อยู่
กินแบบนี้แซ่บดีพี่น้อง
นั่นแหละบอก
ใส่บักเขือมา
เขือกับ
แม่นแท้หันมีผักแวนนี่หังสิถือกิ้งเขาแห้งนี่พี่น้อง
บ่มันบ่เข้ากันเข้ากันกับผักจังซี่ฮะ
เข้ากัน
ผักแวนต้อง ป่นปลาป่นกบป่นกบหน่อย
นะ
สุดยอด
รอติดตามนะครับคลิปหากบปีนี้พี่น้อง บอกไว้ตั้งแต่กลางปีคือแล้ว
โอ้ย
รอติดตามครับ ปีนี้ได้ลุยและสนุก มีรสชาติเข้มข้นกว่าทุกๆปีแน่นอนครับผม
เอากินกินเบิ่งนี่กราบเลย
คือของผม
จะกินป่นกินผัก
รู้ถ้าจะเขาหลายปวด
มันมีแห้ง เอาผักอีบอตะโดด บ่แล่นเลยเด้ มีอยู่ แซ่บแห้งจน
โดยเอาป่นเพิ่มบ่
แซ่บแห้งจนบ่มีขัดเลย บ่มีการขัดเลย บ่มีการผิดช็อต
ไปยาวๆเลยครับคลิปกิน
นอกจากว่าอันเสียงมันจะใส่มาก แห้งๆเนาะ
แต่ว่าบางเทื่อก็เป็นตา นั่นอ่อนซ่อนอยู่ดิพี่น้องเพราะว่าหยังที่หลายๆท่านเพิ่นบ่ได้กินโดนแหม แล้วมันนี่นานๆที่เพิ่นได้กินแหมเพิ่น อันเพิ่นกินข้าวเหนียวเนาะเพิ่นก็จำพอสิสวยนะเพิ่นเสียดายเพิ่นยันหมดไว้นะ
บ่ ช่วงนี้
หันมากินกับเฮานี่มัน จังซี่เลยพี่น้อง
ช่วงนี้คันคนได้กินก็สิกินเต็มที่อยู่ดอก คันเฮ็ดสูตรเขาเจอแซ่บเด้อทำแม่นผู้แน่ใส่งานำ ตำใส่งาขัวนำ จังซี่เลย เบิ่งติล่ะ คนอันนี้บักอย่างหลายๆ
ก็คือวัฒนธรรมการกินทางนี้เพิ่นเครื่องหลายเน้นเครื่องแน่น
คันเฮือนไอแดนี่นะปาดไอ้ต้นหอมผักชีหอมเปรย์
ใส่บ้านพวกผมต้องใส่ถ้าป่น
นะ
ครับ
โอ้แซ่บแห้งพี่ใจมันแซ่บแห้งอ่ะ ปลาทู ใส่เข่งหนึ่งปลาทูเค็ม ตัวหนึ่ง ใส่แบบนี้นัวๆ
อืม
คนเฮือนคนหลายๆสิกินก็ กินกินกิน
อืม
แซ่บแห้งอีหลี นั่นแหละพี่น้อง สมไปหากินสมไปหา
อืม
สมอยาก ไป เพิ่นสิอยากแห้ง
อืม
ไฟตก
ไฟตกพี่น้อง เมื่อฝนตกทางสีขอบ่
พ่อ ฮะ ฮะ ว่ากระจ้องหน้าผู้ใด
หน้าบ้านสนม
หน้า บ้านคอยว่า บ่เลี้ยว ไปจะได้ไป หน้า ไอ้คำลวงพุ่น ถามหาหน้าอยู่ โอ้ บ่ บ่แม่น ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องกินอ่างส่ำนี้แหละ พ้อกันใหม่คลิปหากินหาอยากเนาะค่ะเนาะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
พอกันมื้ออื่นครับผม สวัสดีครับ
จัดเต็มบัดนี้สินั่งจุงโจะเลย